สวัสดีครับ วันนี้ให้มาชม retail นิดๆหน่อยๆนะครับไม่ได้ไลฟ์ยาว นะครับวันก่อนๆไลฟ์ให้ชมกันยาวๆไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นงานโครงสร้างนะครับ เป็นโครงสร้าง ยังไม่ได้ขึ้นงานที่เป็น งานซาว ทำข้างแคปเราจะนั่งได้ไหมครับ นั่งได้นะครับแต่ไม่ ไม่ได้นั่งสบายเหมือนเดิมนะครับ ถ้านั่งให้สบายๆเนี่ยก็ แนะนำเล่นชุดสิบนิ้วนะครับเราก็ไม่ต้องทำแผงหลังนะครับ เอา power amp ไว้ใต้เบาะนะครับก็จะมีพื้นที่นั่งสบายหน่อย แต่สำหรับคันนี้ลูกค้าแจ้งมาว่า ขับรถคนเดียวครับ อย่าง อย่างน้อยๆก็มีคนนั่งไปด้วยคนหนึ่งครับส่วนใหญ่จะไม่มีใครนั่งไปด้วยครับ จัดเต็มเลยครับ ก็ตามสเต็ปของลูกค้าแต่ละคนนะครับว่า ถ้าเป็นรถใช้งาน ประจำก็ไม่ควรทำแบบนี้นะครับเพราะว่าแบบนี้ก็จะ นั่งได้แต่นั่งไม่สบายเหมือนเดิมนะครับต้องกล่าวตรงกันตรงๆแบบนี้ คันนี้ก็เป็น Ground Zero One Brand นะครับ เป็นแบรนด์จากประเทศเยอรมันนะครับ ชุดนี้เป็นชุดที่ฟังแนว เอส คิว แอล แล้วก็ เอส พี แอล นะครับ ปรับจูนด้วยระบบ ของโปรเซสเซอร์นะครับ ปรับจูนใน คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้จะเป็นโปรดิวเซอร์นะครับ เป็นทำหน้าที่แทน pre นะครับ ปรับจูนตัดความถี่ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Power Amp ขับ sub ครับ ห้าจุดศูนย์ เอส พี แอล เอ็ม วัน นะครับ ตัวซ้ายขวานะครับ ก็จะเป็น Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ สี่สองสามศูนย์ นะครับ เป็นสอง สองตัวนะครับ คันนี้เน้นฟังหนัก และเน้นไพเราะนะครับ ไม่ใช่ดังอย่างเดียว อ่า อยากได้ตู้ bandpass นะครับ แต่อยากได้เสียงในสไตล์ของตู้เปิดนะครับ ไปดูคันอื่นกันบ้าง ในบ้านอยากไปฟังเสียงครับช่าง คันนี้ก็ต้องติดตามนะครับ มีโอกาสก็ลองเข้ามาฟังเสียงจริงที่ร้านนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ฟังอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิด มีโอกาสได้ฟังก็ลองเข้ามาฟัง คันนี้เป็นตู้พื้น คันนี้เป็นรีโวครับ ตู้พื้น คันนี้ก็กำลังเก็บงานนะครับ คันนี้เป็น สิบสอง นิ้ว X นะครับ คันนี้ก็ ลูกค้าก็เน้นฟังดังครับ เป็นสี่ประตูครับ ตู้พื้นนะครับ ตู้แบนพาร์ท คันนี้ลูกค้าเน้น เน้นเบสแบบ เอาหนักเลยครับ เอาแรงเลยนะครับ ตู้ขอเป็นสีดำล้วนนะครับ ก็จัดการให้แล้วนะครับ ตามสั่ง วีโก้นะครับ ก็เป็นตู้ สิบสอง นิ้วหลังเบาะนะครับกำลัง ติดตั้งนะครับ ดี แม็กซ์ สองพันยี่สิบ นะครับก็เป็นตู้ สิบสอง นิ้วหลังเบาะเช่นเดียวกันครับ กำลังติดตั้งนะครับเสร็จวันนี้ นะครับเสร็จวันนี้สองคันหน้าบ้านนะครับคันนี้ก็ เปิด เปิดหน้าดอกใกล้เสร็จแล้วนะครับคันนี้ ส่วนตู้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการ ของการเก็บงานด้านข้างอยู่นะครับ คันนี้เปลี่ยนเครื่องเล่นไปเป็น Pioneer ด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้ ดี เอส พี ด้วยนะครับคันนี้ใช้ ไม่ใช้ปรีนะครับใช้ ดี เอส พี Ground Zero นะครับรุ่นท็อปสุด หกขีดแปด คันนี้ใช้ แบตเตอรี่สองลูกเลยครับ รถเครื่องเสียงนะครับไฟสำคัญมากเลยนะครับ เล่นเครื่องเสียงกันหนักๆเนี่ย มีงบก็ทำไฟกันดีๆด้วยนะครับถ้าไฟไม่ดีเล่นลำบากนะครับเครื่องเสียง มีคนถามว่าคันนี้เท่าไหร่คันนี้งบยังไม่นิ่งนะครับก็ลูกค้า ตั้งงบไว้ไม่เกิน ลูกค้าตั้งงบไว้ไม่เกิน สามแสน บาทนะครับตอนนี้ อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสี่ นะครับยังไม่ถึง สามแสน นะครับ ยังไม่ถึง สามแสน คันนี้นะครับตู้ซับก็จะดูแปลกตา ไปจากตู้อื่นๆที่เคยเห็นนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยว่าซับ Ground Zero นั้น ค่อนข้างที่จะกินปริมาตรตู้ค่อนข้างใหญ่นะครับก็เลย จะดูตู้แล้วจะค่อนข้างใหญ่หน่อยถ้าเกิดเทียบกับซับ รุ่นอื่นๆนะครับ ตู้ซับเราออกแบบให้เห็น สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับก็คือ เห็นตูดซับด้วยเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับแล้วก็เดี๋ยวคิดว่าจะเป็นเลเซอร์ สวยๆนะครับตรงนี้ก็เป็นอะคริลิก ตรงนี้ก็เป็นอะคริลิกนะครับ อะคริลิกมีทั้งหมดหนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นสี่ ห้า สี่แผ่นห้าแผ่นหกแผ่น เจ็ดแผ่นนะครับ เฉพาะเฉพาะค่าอะคริลิกก็เป็นหมื่นแล้วนะครับ ไม่รวมอย่างอื่นนะ อะคริลิกอย่างเดียวเนี่ยสำหรับตู้ใบนี้ นะครับเฉพาะเฉพาะค่าอะคริลิกเนี่ยก็เป็นหมื่นแล้วนะครับเพราะว่าใช้อะคริลิกเยอะมาก ตู้พื้นราคาเท่าไหร่ครับมีหลายราคานะครับตู้พื้นนะครับ ทักข้อความแชทไปเลยก็ได้ครับ มีหลายราคาเลยนะครับ ก็อยู่ที่ความยากง่ายของตู้นะครับอยู่ที่ว่าเราเลือกเลือกใส่ซับอะไรนะครับ ถ้าตู้ยิ่งทำยากตู้ก็จะมีราคาแพง แล้วก็อยู่ที่วัสดุของของการทำตู้นะครับ ว่า ใช้วัสดุอะไรในการทำ อย่างเช่นตู้ใบนี้นะครับ อะคริลิกอย่างเดียวเนี่ยก็หมื่นประมาณหมื่นกว่าบาท เฉพาะค่าเฉพาะค่าค่าอะคริลิกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตู้ใบนี้ก็จะทำสีนะครับ จะเป็นสีรถยนต์ สีรถยนต์ก็คือเป็นสีที่พ่นรถยนต์งี้แหละนะครับ คิดไว้ว่าจะทำเป็นสีรถยนต์ ตู้ใบนี้ ตู้อย่างเดียวเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท นะครับ สองถึงสามหมื่นบาท เฉพาะตู้อย่างเดียว ประมาณนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ retail ความต้องการนะครับ ไม่ไม่ได้ fix ตายตัวว่าตู้ราคาเท่าไหร่ ทำได้ทุกแบบ ทุกราคา ตู้อะคริลิกราคา ต่ำกว่าหมื่นก็มีนะครับ ห้าหกเจ็ดพันก็มีแล้วแต่ว่าเราจะทำแบบไหนนะครับ มีโอกาสก็ลองทักเข้าไปในคุย ในข้อความได้นะครับ ร้านในฝันขอบคุณครับ หนึ่งจุดเก้าสี่ ประตูราคาครับ ทักทักเข้าไปในข้อความแชทเลยครับ ทำดอก ไว้ใต้เบาะนั่งแคปเท่าไหร่ครับ ทักเข้าไปในข้อความเลยครับ Ground Zero นะครับ แบรนด์ชั้นนำจากเยอรมันนะครับ เป็นแบรนด์ที่เรียกว่า แบรนด์อยู่ในระดับบนๆของนักเล่น เรียกว่าบนเลยแหละนะครับ แบรนด์ระดับบนของนักเล่นนะครับ นักเล่นเนี่ย ที่ต้องการคุณภาพเสียงบวกกับ ความดัง นะครับ คุณภาพเสียงบวกกับความดัง แล้วก็ ใกล้เคียง ความเป็นจริง ใกล้เคียงสมจริงนะครับ ใกล้เคียงกับต้นฉบับที่เขา บันทึกมาจากห้องอัด นะครับ Ground Zero ก็ มีความเพี้ยนค่อนข้างน้อยในเรื่องของรายละเอียดเสียงนะครับ มีความเพี้ยนค่อนข้างน้อย ฉะนั้นท่านจะได้ฟังคุณภาพเสียงที่ สูงมากนะครับจาก Ground Zero นะครับ แล้วก็นะครับชุด เครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยแนะนำนะครับสำหรับเครื่องเล่นเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องเล่นที่เป็นระดับ Hi-Res กันแล้วนะครับ ท่านใดสนใจเครื่องเล่นนะครับ ท่านใดเน้นในเรื่องของคุณภาพเสียงดีๆเนี่ยครับ เครื่องเล่นก็สำคัญนะครับ มีโอกาสก็ ลองหาเครื่องเล่นดีๆกันมาใส่นะครับ จะได้ยกระดับเครื่องเสียงของท่านให้ขึ้นไปสู่ รายละเอียดที่ชั้นเยี่ยมขึ้นนะครับ ตอนนี้นะครับจอรถยนต์เนี่ยมีมีไปจนถึงระดับ Hi-Res กันแล้ว Hi-Res ก็คือ อ่า เป็นเสียงที่มีรายละเอียดค่อนข้างสูงนะครับ ใกล้เคียงกับ รายละเอียดเสียงจากห้องอัดเลยนะครับ จะ ค่อนข้างที่จะมีความเพี้ยน น้อยมากนะครับ ฉะนั้น จะทำให้ท่านเข้าถึงอารมณ์ของบทเพลงมากขึ้นกว่าเครื่องเล่นทั่วไปแบบธรรมดานะครับ โอเคนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวค่ำๆเดี๋ยวถ้ามีไลฟ์สดคันไหนเปิดเพลงให้ฟังเดี๋ยว เปิดให้ฟังครับใน มีหน้าบ้านที่ต้องส่งสองคันนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ